สองเวียดนามโมเดล เจ้าอาเซียน หยุดลีกเพื่อชาติ ช่วงหลังต้องยอมรับว่าพลพรรคดาวทอง ทีมชาติเวียดนามทำผลงานในระดับทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมแทบทุกชุด นอกจากทีมชุดใหญ่จะคว้าแชมป์อาเซียน ชุดซีเกมก็ยังสามารถคว้าเหรียญทองไปครอง แถมในศึกชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ก็คว้าอันดับ สาม อีกด้วย หากมองแบบเจาะลึกลงไปก็ต้องบอกว่าเวียดนามแทบจะเดินคนละเส้นทางกับทีมชาติไทย เพราะพวกเขาแทบจะยอมทิ้งลีกในประเทศ เพื่อมาเน้นกับผลงานในระดับทีมชาติ ซึ่งก็ดูว่าได้ผลเป็นอย่างมาก แม้ปัจจุบันอันดับโลกของเวียดนามจะเป็นรองทีมชาติไทย แต่การเข้ามาครองความยิ่งใหญ่กวาดทุกแชมป์ในอาเซียนก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด หากไทยจะใช้วลีก้าวข้ามอาเซียนเป็นจุดขาย เวียดนามก็คงต้องบอกว่าคุณยังคว้าแชมป์อาเซียนไม่ได้ แล้วจะก้าวข้ามอาเซียนได้อย่างไร ฟุตบอลของเวียดนามไม่ได้ใช้คำว่าก้าวข้ามอาเซียน แต่พวกเขาเน้นว่าแชมป์อาเซียนต้องเป็นของเรา ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จทั้งทีมชุดใหญ่ในรายการชิงแชมป์อาเซียน รวมถึงซีเกมส์ที่บุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับทีมชาติไทยแบบคาบ้าน ฉกเหรียญทองตอกหน้าสมาคมกีฬาฟุตบอลของไทยเต็มๆอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่าทางเดินที่แตกต่างของเวียดนาม คือการหยุดลีกภายในประเทศ เพื่อให้ทีมชาติได้ผู้เล่นตัวหลักแบบครบๆ ลงแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการที่ไทยไม่ทำแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะลีกในประเทศก็มีความสำคัญเช่นกัน แต่ผลลัพธ์ของเวียดนามที่ออกมานั้นกลับเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าทีมชาติไทยด้วยเส้นทางที่เขาเลือกเดิน ตอนนี้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามไม่คิดเกรงกลัวทีมใดในอาเซียนด้วยกันเอง อาจเป็นเพราะว่าในระดับนี้พวกเขาผ่านการเก็บชัยชนะและคว้าแชมป์มาจนชินในช่วงหลังก็ยิ่งสร้างความมั่นใจยามลงสนามในทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียนทว่ายังไม่นับในระดับเอเชียของทีมชุดใหญ่เวียดนามดูจะยังเป็นรองเหล่าชาติมหาอำนาจทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบียหรืออิหร่านแต่หลายๆแมตช์ที่ต่อกรกับทีมเหล่านั้นก็สามารถยื้อผลการแข่งขันที่ดีเอาไว้ได้ในบางครั้ง มองกลับมาที่ทีมชาติไทย ผลงานในระดับอาเซียนช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าเป็นรองเวียดนามโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะซีเกมส์ที่ล้มเหลวชวดสี่เหรียญทอง ทั้งฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง ฟุตซอลชาย และฟุตซอลหญิง ถือเป็นการบ้านชิ้นโต ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องแก้ไข อยู่ที่สมาคมกีฬาลูกหนังไทยจะเลือกเดิน way ใด จะเลือกเน้นทุกถ้วยในอาเซียนเหมือนเวียดนาม หรือจะยอมปล่อยจอยในบางทัวร์นาเมนต์เพื่อบางสิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากจะต้องมาเน้นฟุตบอลระดับอาเซียนทุกรายการแบบเวียดนาม วิธีที่เลือกเดินนั้นอาจไม่เป็นผลดีในระยะยาว เพราะถ้าเลือก way เหมือนเพื่อนบ้าน ก็ไม่ได้การันตีว่าผลงานจะออกมาดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากมองไปที่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่วแน่ คือการคว้าตั๋วเวิลด์คัพรอบสุดท้ายในปี สองพันสามสิบ ก็อาจจะต้องสละความสำเร็จบางอย่างทิ้งไป เพื่อสร้างรากฐานที่สำคัญยิ่งกว่าให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิม แน่นอนว่าการทำทีมฟุตบอลเมื่อประสบความสำเร็จได้แชมป์ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดูดีไปหมดจนกลบอะไรบางอย่างได้ แม้เวียดนามจะประสบความสำเร็จในระดับอาเซียน หรือในระดับเอเชียรุ่น ยู ยี่สิบสาม ด้วยการคว้าอันดับที่ สาม ก็จริง แต่คงต้องมาดูกันแบบยาวๆ ว่าแนวทางของพวกเขาจะสามารถพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่ให้ไปไกลในระดับเอเชีย หรือคว้าตั๋วฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้หรือไม่